สวัสดีค่ะ YuRiUkuri นะคะ ก็ครั้งนี้นะคะยูริอยากจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ และก็แนะนำผลิตภัณฑ์นะคะสำหรับคนที่มีปัญหาผิวแพ้ง่ายแล้วก็เป็นสิวง่ายโดยเฉพาะเลยค่ะ ซึ่งใครหลาย ๆ คนนะคะ ที่มีปัญหาผิวเหล่านี้อยู่นะคะ ก็ค่อนข้างจะกังวลใจใช่ไหมคะว่าเราจะใช้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวหน้าตัวไหนดีนะคะ กลัวว่าใช้แล้วเนี่ยจะเกิดปัญหาผิวแพ้ระคายเคืองหรือว่าเป็นสิวมากกว่าเดิมใช่ไหมเอ่ยนะคะ ดังนั้นยูริก็เลยอยากจะมาแนะนำกันค่ะ เพราะว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวหน้าที่สามารถใช้ร่วมกับยารักษาสิวได้ด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังก็ส่วนใหญ่เนี่ยแนะนำไม่ใช้กันด้วยค่ะ นั่นก็คือนี่เลยนะคะผลิตภัณฑ์ Acne-Aid Liquid Cleanser และ Acne-Aid Gentle Cleanser ค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวหน้าล้างหน้านะคะ ที่เหมาะสำหรับผิวมัน ผิวผสม แล้วก็ผิวที่มีแนวโน้มเป็นสิวง่ายโดยเฉพาะเลยค่ะ ค่ะก่อนอื่นก็อยากจะขอเล่าก่อนว่าทำไมนะคะยูริถึงได้มีโอกาสมาลองใช้เจ้าผลิตภัณฑ์สองตัวนี้นะคะ ซึ่งเมื่อก่อนนะคะยูริก็จะมีช่วงหนึ่งที่แบบไม่รู้เป็นอะไรนะคะ เหมือนฮอร์โมนพลุกพล่านมากอะไรเงี้ยสิวจะชอบขึ้นบริเวณคางหน้าผากนะคะ แบบโอ้โหจมูกอะไรเงี้ยคือขึ้นมาบ่อยมาก แต่ว่าหลายคนอาจจะไม่ค่อยเห็นเพราะยูริเป็นคนที่ค่อนข้างจะแต่งหน้าตลอดเวลา แต่ก็จริงๆแล้วนะคะ ก็คือแบบช่วงนั้นจะแบบค่อนข้างจะหยุดแต่งหน้าเลยนะคะ เพราะว่าแบบเฮ้ยไม่รู้จะทำไงดีสิวมันขึ้นเยอะมาก แล้วก็ไม่หยุดไม่หายสักทีจนกระทั่งแบบว่าไปเห็นพี่คนนึงว่าแบบรุ่นพี่ที่แบบเขาเมื่อก่อนสิวเยอะมากๆ แต่ตอนนี้เขาสิวดูแบบเฮ้ยหายไปไหนจางลงเยอะมากจนเรารู้สึกว่าแน่ต้องมีเคล็ดลับดีแน่เลยก็เลยไปถามเขานะคะเขาก็บอกว่าโอเคเขาก็รักษาสิวกับคลินิกกันแหละแต่ว่าเขาก็ใช้ผลิตภัณฑ์ล้างหน้าตัวนี้ด้วยนะ ลองไปใช้ดูสิยูริก็เลยแบบเอ้ยไหนลองดูซิอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ได้มาใช้เจ้า cleanser สองตัวนี้นะคะ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าเมื่อก่อนอ่ะยูริได้ลองใช้ cleanser หลายๆยี่ห้อมากบางยี่ห้อโอเค สิวยุบแห้งไวจริงเลิศมากนะคะ แต่หน้านี่แห้งกรอบตึงเปี้ยเลยนะคะแบบ คือยูริคนผิวแห้งมากอะแล้วแบบพอใช้แบบอะไรที่แบบไม่มีความชุ่มชื้นไงผิวแบบจะแห้งแบบตึงมากๆ แล้วก็บางตัวนะคะ cleanser บางตัวเนี่ยโอเคหน้าชุ่มชื้นดีนะคะ แต่ว่าสิวเนี่ยไม่ยุบเลยนะคะยังไงอย่างนั้นอะไรเงี้ยก็แบบเหมือนว่าแบบไม่ได้ช่วยอะไรเลย ก็จนกระทั่งได้มาลองใช้อย่างที่พี่เขาแนะนำกันนะนะคะ พอใช้ปุ๊บเฮ้ยเจ้า cleanser สองตัวนี้มันดีจริงๆแฮะ มันแบบนอกจากจะช่วยให้ผิวเนี้ยไม่ปะทุมากขึ้น แล้วก็ยังดูลดลงอีกด้วยนะ แล้วก็ยังทำให้ผิวเนี่ยดูชุ่มชื้นนะคะ เพราะว่าเขามีมอยเจอไรเซอร์ผสมอยู่ด้วยนะคะ ก็คือตั้งแต่ใช้มาเนี่ยผิวก็ชุ่มชื้น สิวลดลงนะคะ แล้วก็แบบสะอาดหมดจดดีมากๆเลย ก็เป็นอะไรที่ทำให้ยูริรู้สึกว่าชอบหยิบมาใช้ในช่วงที่มีสิวมาโจมตีบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะแต่ตอนนี้หลายๆ คนเริ่มสงสัยแล้วว่าอ้าวมันมีสองสูตรอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วจะเลือกใช้ยังไงดีนะคะ ก็เดี๋ยวยูริจะแนะนำไปทีละสูตรเลยเนาะ สำหรับเจ้าสูตรสีแดงตัวนี้นะคะ ก็เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาผิวมัน ผิวมันมาก เป็นสิวง่าย สิวเยอะมากๆ ใช้สีแดงเลยจ้ะ เจ้าตัวนี้นะคะจะสามารถลดสิวได้อย่างดีนะคะ แล้วก็ป้องกันสิวได้ด้วยนะคะ เพราะว่าเขามีค่า pH นะคะ สี่จุดห้า ถึง หกจุดห้า เลย ซึ่งเป็นค่า pH ที่จะช่วยรักษาความเป็นกรดของผิวของเรานะคะ แล้วก็ยังสร้างเกราะคุ้มกันของผิวตามธรรมชาติได้อีกด้วยนะคะ ที่สำคัญเจ้าตัวนี้นะคะ สามารถใช้ร่วมกับยาแต้มสิวได้ด้วยนะคะ จึงทำให้เราเนี่ยเห็นผลลัพธ์ที่รวดเร็วนะคะสำหรับคนที่เป็นสิวเนี่ยใช้สีส่วนสีแดงนะจะเห็นแบบผลเร็วมากว่าแบบสิวดูยุบลงอย่างชัดเจนเมื่อใช้ร่วมกับยาแต้มสิวนะจ๊ะ ค่ะก็สำหรับเจ้าสูตรสีฟ้าตัวนี้นะคะ ก็จะเหมาะสำหรับคนที่มีผิวผสมนะคะ ผิวแห้งนะคะ หรือว่าผิวที่มีปัญหาผิวแพ้ง่ายเป็นพิเศษค่ะ ซึ่งเจ้าสูตรสีฟ้าตัวนี้นะคะ จะเหมาะมากๆสำหรับคนที่แบบเพิ่งไปทำ Treatment ทำเลเซอร์มาผิวแห้งมากๆนะคะ หรือว่าแบบ sensitive มากๆนะคะ จะใช้สูตรสีฟ้านี้ดีมากๆ เพราะว่าเจ้าตัวนี้นะคะ จะช่วยลดการระคายเคืองได้นะคะ เพราะว่าเขามีมอยเจอไรเซอร์สูง แล้วก็ยังทำให้ผิวเนี่ยชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ยังปกป้องผิวนะคะ จากสิ่งสกปรกต่างๆ แล้วก็ช่วยลดการเกิดสิวได้ดีมากๆเลยจริงๆนะคะ ก็เป็นตัวที่แบบ work มากๆสำหรับผิวที่แพ้ง่ายเป็นพิเศษค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้หลายคนเริ่มสงสัยว่า อ้าว แล้วยูริใช้สูตรไหนนะคะ มันมีทั้งสองสูตรเลยนะคะ ใช้สองสูตรเลยหรือเปล่า ใช่จ้ะ ก็ยูรินะคะ ก็จะเลือกใช้แบบในแบบแต่ละช่วงอะไรเงี้ย ซึ่งยูริอ่ะเป็นคนผิวไม่มันใช่ไหม เวลาช่วงไหนที่แบบเพิ่งไปเลเซอร์มาผิวแห้งนะคะ ก็จะใช้สูตรสีฟ้าเลย เพราะว่ามันจะช่วยเติมความชุ่มชื้นได้ดี แต่ถ้าช่วงไหนนะคะ ที่แบบโดนสิวโจมตีหนักๆนะคะ เป็นประจำเดือนหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะใช้สูตรสีแดงนะคะ ร่วมกับยารักษาสิวนะคะ สิวก็จะลุกเร็วทันใจมากๆเลยค่ะ ก็เอาเป็นว่าจริงๆทุกคนไม่จำเป็นต้องใช้สองสูตรแบบยูริเลยก็ได้นะ ก็ไปเลือกให้เหมาะสมสำหรับสภาพผิวของแต่ละคนก็ได้นะจ๊ะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยค่ะ เอาละค่ะ ครั้งนี้นะคะยูริก็ได้มาแชร์เล่าประสบการณ์ของยูริกันไปแล้วใช่ไหมคะ หลายๆคนที่ฟังไปแล้วเนี่ยจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากจะรีบวิ่งนะคะ ไปหามาซื้อใช้กันเลยทีเดียวนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนนะจ๊ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะยูริมีกิจกรรมนะคะ แจกของรางวัลมาฝากเพื่อนๆทุกคนกันค่ะ ให้เพื่อนๆที่กำลังมีสิวอยู่นะคะ ได้ไปทำ Treatment นะคะ ให้หน้าใสไร้สิวกันนะคะ ที่ผิวดีคลินิกนั่นเองค่ะ กติกาการร่วมสนุกก็ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่เพื่อนๆนะคะ แชร์คลิปวิดีโอนี้นะคะ ไปที่หน้า เฟสบุ๊ค ของตัวเองค่ะ โดยตั้งค่าการแชร์เป็นแบบสาธารณะด้วยนะ ยูริจะได้มองเห็นค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็เข้ามาตอบคำถามนะคะ ที่หน้าแฟนเพจของยูริค่ะ โดยที่ยูริเนี่ยจะแปะคลิปวิดีโอนี้นะคะ ไว้ที่หน้าแฟนเพจ YuRiUkuri บอกนั่นเองนะจ๊ะ สามารถดูได้เลยนะคะ ก็ให้ตอบคำถามคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอที่อยู่หน้าแฟนเพจนะคะว่าสามเหตุผลนะคะที่เพื่อนๆเนี่ยอะไรกันนะที่ทำให้เพื่อนเนี่ยเบื่อที่สุดนะคะ ตอนที่กำลังเป็นสิวหรือเจอปัญหาสิวนั่นเองนะคะเล่ามาทั้งหมดสามข้อสามเหตุการณ์นะคะ อย่างตัวอย่างเช่นอย่างยูริเนี่ย ข้อแรกอะไรเงี้ยแบบยูริรู้สึกเบื่อมากๆเลยเวลาที่แบบไปงานทีไรมีเหตุการณ์สำคัญทีไรเนี่ยสิวมันจะต้องโจมตีมันทุกทีทำให้เรารู้สึกว่าแต่งหน้ายากมากๆอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะก็ลองเล่ากันมานะคะทั้งหมดสามเหตุการณ์สามข้อนั่นเองนะจ๊ะก็ใครที่ทำตามกติกาครบทุกข้อนะคะแล้วก็ตอบคำถามได้ถูกใจคณะกรรมการที่สุดนะคะผู้โชคดีสิบท่านนะคะจะได้รับรางวัลไปเลยค่ะเป็น Gift Voucher นะคะ Acne Treatment นะคะมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะที่ผิวดีคลินิกนะคะให้ไปทำหน้าใสไร้สิวสวยๆกันเลยจ้าอ่านะคะก็สามารถร่วมสนุกกิจกรรมนี้นะคะได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะแล้วก็จะประกาศผลนะคะอีกทีนะคะเมื่อไหร่นะคะต้องคอยติดตามกันที่หน้าแฟนเพจของยูริเลยนะจ๊ะจ้องกันให้ดีๆนะคะเพราะว่าจะมีใครบางคนเนี่ยสิบท่านเนี่ยจะได้เป็นหน้าใสกันเลยจ้าอืมนะคะก็ยังไงนะคะครั้งนี้ยูริคงต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะตอบคำถามกันมาเยอะเนาะวันนี้ขอตัวลากันก่อนแล้วกันค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ